แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะมันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้ว เอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้ว โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะ เธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอ ก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะ เดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลย เฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมันแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่น แล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออเธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน วันนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โอ้มีอา ฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที แดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกันมันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้ อ่ะไปกันเลย ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้เออก็ได้อย่ากินผม คนขี้ขลาดเอ้ย เอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลย ดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อน ฉันไม่ชอบทำเรื่องเลอะเทอะด้วยตัวเอง เพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะ แน่นอนไม่มีใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันคิดว่ามันสวยมากกระดูกเป็นของตกแต่งที่สมบูรณ์แบบฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมด แมงมุมเพื่อนของฉันเองวิ่งไปรอบบ้าน ไปเลยและสร้างใยแมงมุมเพื่อให้บ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ฉันจะวางรูปปั้นปีศาจไว้ที่หลังคา ฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัว แดนนายรออะไรอยู่ล่ะเริ่มสิ จริงด้วยได้เวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้ พวกเขามาแล้ว ระวังด้วยซอมบี้กำลังบุก ล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ก็อย่างเช่น รอยมือที่ผนัง นี่มันฉลาดมากๆเจ๋งและใครตกแต่งหลังคาล่ะ คิดหน่อยสิ ต้องใช้หัวหน่อยนะ จะได้ตกแต่งยังไงอะ ใช่แล้วย่าเป็นไอเดียที่ดี ทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอน และยิ่งมีป้ายสวยๆด้วย เพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง เอาล่ะพวกนายกลับไปใต้ดินได้ ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเอง ขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อย มันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆ ติดก้อนหินที่ปล่องไฟ และก็เห็ดพิษด้วย ทำทุกอย่างในแบบฉบับซอมบี้ตัวจริงของฉัน น้ำมูกน้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ ฉันคิดว่ามันสวยงาม ส่วนฉันจะแขวนออด เพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ทั่วหลังคา
No, no.
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Yes!
ทุกคนทำเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลย ดูเหมือนว่าได้เวลาลงมือแล้ว แต่แทนที่จะใส่สีธรรมดา ฉันจะใช้เลือดแทน และฉันมีอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ ได้อย่างรวดเร็วด้วย แทน ทาสีเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาว เพื่อนๆของฉันเอง เยี่ยมมาก จากนั้นแขวนโคมไฟโกธิก 2-3 ดวง และล้อมรั้วไว้บนหลังคา และตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทแดร็กคูล่าของจริง เจ๋งไปเลย โอ้ยอย่างเซ็งอะ ตอนนี้ฉันต้องการกล่องจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดี แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมา อ๋อ มันอยู่นี่แล้ว นายอยู่ตรงนี้นะ นายต้องคอยรับจดหมาย ติ๊งมาหาฉันเร็วเข้า ตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะ เริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ตอนนี้เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาว และติงจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปฉันต้องการหินขนาดต่างๆ เพื่อสร้างทางเดินที่สวยงาม ทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมาก ต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไว้รอบๆบ้านของฉัน จากนั้นใช้ตาข่ายสีดำคลุมรั้วให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไป มันกลายเป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ดูความสวยนี่สิ กุหลาบที่เหี่ยวเฉาจะเติบโตในสวนของฉัน และจากนั้นก็หัวกะโหลกเป็นกล่องจดหมาย กามของมันจะรับจดหมายของฉันเอง ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่เอาดวงอาทิตย์ ออกไป เห็นป้ายนี่ไหมไม่เอาพระอาทิตย์ และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆในที่ดินของฉันเอง ต่อไปก็เป็นหัวกะโหลกสุดโปรดใส่เลือดลงไปนิดหน่อย จากนั้นเอามาเรียงเป็นพีระมิดสุดเจ๋ง ทุกคนใช้หัวทำกล่องจดหมาย มันน่าเบื่อจะตาย โลงศพสีแดงสิมันคนละเรื่องเลย แถมยังมีค้างคาวตัวโปรดของฉันด้วย สวัสดีครับ จดหมายมาส่ง ทำไมต้องคำรามด้วย ฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมือเย็นบนไหล่มาก่อนเลย จดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะโหลกใช่ไหม โอ้ยไม่เห็นต้องก้าวร้าวขนาดนี้ สยองที่สุด ใช้หัวเป็นตู้ไปรษณีย์กันเหรอ ใครคิดแบบนี้กันเนี่ย จดหมายครับ จะกัดฉัน ในที่สุดเขาก็ไป พระอาทิตย์อีกแล้ว เราต้องรีบเข้าบ้าน ที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วย ก่อนอื่นทาเป็นสีแดง จากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่าง ต่อไปฉันติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ ก็คือค้างคาว และมันเปล่งประกายด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง พรมสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วย เมื่อฉันมองเข้าไป ฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้ มันเจ๋งมาก กระจกก็ไม่เลว ฉันนี่หล่อจริงๆ และฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆ แล้วก็จากนั้นจุดเทียน นี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบ จะขาดโต๊ะได้ยังไง โต๊ะต้องมีเครื่องทำฟองดู แต่ฉันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่น่ารังเกียจนะ แต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ ปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันชอบมันมากๆ ฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสักแก้ว สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้ มันจะทำให้ผนังของฉันเป็นสีที่ฉันต้องการ และจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรด และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบาย และต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นราอีกด้วย เห็นไหมล่ะเจ๋งมากๆและฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแต่ง ดูนี่สิเจ๋งแค่ไหน วางทีวีเก้าอี้ ให้นั่งสบาย และฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้ชื่นชม จากนั้นก็รูปปั้น หินกรวดอีกเล็กน้อย เถาวัลย์ก็ไม่เลว มันดูเจ๋งมากบนผนัง ฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบทีนี้ กินอาหารอร่อยๆ และดูช่องโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้ว งั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนัง เราต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากกันพิษก่อน ตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปใช้พรมสีดำ และก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้ วางที่ตรงมุมนี้ ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย และก็วางเครื่องพิมพ์ดีดที่ฉันชอบตรงนี้ ฉันชอบเขียนเรื่องราวในเวลาว่าง ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูก ฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เทียน และกะโหลกของสัตว์ หลายๆตัวมันเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่า และฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ มีสีดำตัวโปรดของฉัน
Huh.
และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป และโครงกระดูกอีก 2-3 อันก็ไม่เลว และบนเพดานมีจอนอาศัยอยู่ เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉัน สวัสดี ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไป เอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ ไว้กับข้างๆหัวกะโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่าง ตอนนี้เราสามารถทำงานอดิเรกได้ ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้าน ลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉัน ฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด ดอกคาโมไมล์และส่วนผสมลับของครู 2-3 หยดยาวิเศษเกือบพร้อมแล้ว
Cool. Hey!
และครูจะวาดมันบนกระดานให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้น ได้เวลากินของว่างในตอนที่คนไม่มองฉันรักเยลลี่ ฉันเห็นอะไรนะ
Okay.
ขอบคุณนะติง ขั้นตอนสุดท้ายพวกเธอจะต้อง
What?
นั่นเสียงอะไรนะสนิเกอร์สมาหาฉัน มันคืออะไร โอ้เราถูกจับได้
No!
ใครอนุญาตให้พวกเธอกินขนมในห้องเรียนเร็วเข้าเอาขนมมาในกล่องนี้เลย ครูจะยึดมันไว้ เร็วเข้าสาวๆโอ้ยก็ได้ค่ะตามที่ครูต้องการ ยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะ แบบฝึกหัดของพวกเธอคือการวาดกะโหลก นี่เวนสเดย์ดูสิว่าฉันมีอะไร ก็สีแล้วไงไม่ใช่ต่างหาก พระเจ้า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยวันหนึ่งฉันกำลังกินเจลลี่และทำการบ้านไปด้วยกำลังเพลิดเพลินแล้วก็เผลอทำหลอดปนกันและฉันหยิบสีขึ้นมาแทนเจลลี่และบีบเข้าปากเฉยเลยรสชาติมันแย่มากๆฉันบีบเข้าไปแบบเนี้ย แล้วมันทำให้ฉันนึกอะไรออกว่าฉันสามารถแอบเอาเจลลี่เข้ามาในห้องเรียนได้ จากนั้นฉันเลยบีบเจลลี่เข้าไปในหลอดสีเปล่าๆทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันขนมเข้ามา แทนเธอชอบมันไหมล่ะ เยี่ยมมากเลยอีนิดฉันก็มีบางอย่างเหมือนกัน เธอกำลังทำอะไรนะ อย่างที่เธอรู้นะจานสีของฉันมีแต่สีดำเท่านั้นเนื่องจากเป็นสีที่ดีที่สุดในการระบายค้างคาวที่น่ารัก แต่ว่าติงเจ้าตัวแสบทำคุกกี้ของสีของฉัน และมันทำให้ฉันนึกอะไรออก ฉันเลยใส่โอริโอแทนสี เป็นของว่างระหว่างคาบเรียน เข้าใจแล้วนั่นมันฉลาดมาก เดี๋ยวก่อนครูได้ยินเสียงแจ๊บๆกินขนมอีกแล้วเหรอไหนดูสิไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยแต่แปลกจังเลย มันก็แค่สีค่ะเรากำลังวาดรูป หวังว่าครูจะไม่สังเกตนะ ก็ได้งั้นทำต่อ เฮ้ยกลับไปแล้ว แล้วคำตอบคืออะไร นี่เวนสเดย์เธอชอบเครื่องคิดเลขของฉันไหม ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ฮ่าลองดูดีสิตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะแต่ว่าเป็นเยลลี่ เยี่ยมมาก เมื่อวานฉันกำลังกินมาร์ชเมลโล่สุดโปรดแล้วก็ทำการบ้านคณิตไปด้วย แต่ว่าฉันทำเครื่องคิดเลขตกโดยไม่ได้ตั้งใจ และปุ่มก็หลุดออกหมดเลย ฉันเสียใจมาก แต่ฉันก็รู้ทันทีว่าจะแทนด้วยอะไรดีฉันเอามาร์ชเมลโล่มาใส่แต่ยังไม่หมดฉันใส่สกิทเทิลลงไปด้วยและเยลลี่ มันดูหลากหลายมาก นี่คือเครื่องคิดเลขเจ๋งๆที่ฉันสามารถเข้ามาในห้องเรียนได้ โอ้ฉันหิวจังเลยยางลบของฉันอยู่ที่ไหน แม่จ๋า ฮะเธอเชื่อแล้วฉันมีเรื่องราวของตัวเองเหมือนกัน ฉันชอบกินมาร์ชเมลโล่มากๆเฉพาะตอนที่ฉันอ่านไดอารี่ แต่เมื่อวานมีคนทำลายมันด้วยข้อความบอกรักโง่ๆฉันโกรธมากเอาลบมันลบข้อความที่น่าอับอายแบบนี้แต่ก็ลบไม่ได้สักที เพราะว่าฉันหยิบมาร์ชเมลโล่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายความว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็มาร์ชเมลโล่ขึ้นมาแทน2-3ชิ้นมาแทนยางลบและเข้ามาในห้องเรียนกินให้อร่อยนะ ใครบอกว่ากินให้อร่อยกัน พวกเธอกินขนมอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรช่างเถอะ ตั้งใจดูค้างคาวให้ดีๆนะพวกเธอต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด เข้าใจแล้วค่ะนี่อินิดเธอชอบหนังยางมัดผมของฉันไหมมันอร่อยมากเลยนะ เธอคิดว่าไง ฮะเจ๋งจัง ฉันแค่ติดเยลลี่กับรูปค้างคาวด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพดแค่นั้นเองมันง่ายมาก ฉันแค่เอาบางอย่างเข้ามาในห้องเรียนเหมือนกันนะฉันคิดว่ามันคือกีตาร์หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นี่คือ life hack อันใหม่ของฉัน เก่งมากเลยอินิด ขอบคุณนะ การแอบเอาขนมเข้ามาในวิชาชีวะเป็นเรื่องที่ยากมากฉันเลยเติมปากกาด้วยลูกกวาดเล็กๆตอนนี้ฉันสามารถสนุกกับมันได้ทุกที่ทุกเวลาโดยครูไม่สังเกตเห็นด้วย มันเจ๋งมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคนถึงเรียกมันว่าค้างคาวพวกเธอเข้าใจไหมอะไรผู้สาบานได้เลยว่าพวกเธอแอบกินขนมอีกแล้ว ได้เวลาใช้งานแว่นขยายตอนนี้คุณจะปลดโปงพวกเธอ โต๊ะสมุดปากกาทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเอง นี่คือโน้ตที่พวกเธอต้องรู้ เอนิดอย่านอนสิตื่น ปิงไปปลุกเธอ หยุดนอนได้แล้ว ลองแหย่จมูกดูสิ ลองเลย อะไรกันนะอ๋อได้เวลาดื่มกาแฟแล้ว ดีนะฉันเอาติดตัวมาด้วยแค่เสียบลงไปแล้วก็ดื่ม สุดยอดโชคดีที่ฉันเกิดไอเดียจริงๆขึ้นมาเมื่อวานนี้ ใส่กาแฟลงไปในแก้วดินสอสี เหลือแค่ต้องพรางตัวด้วยสีเท่านั้น และอย่าลืมหลอดด้วยนะ เป็นไงล่ะเวนส์เดย์ บราโว ส่วนฉันก็มีความลับเล็กๆเหมือนกันนะฉันกำลังดูดหลอดที่ต่อมาจากขวดโค้กข้างล่าง โอ้ว้าวสุดยอดไอเดียเจ๋งมาก ลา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 ทุกอย่างปกติดีไหมดูเหมือนปกติก็ลาลาลา ได้เวลาทำการบ้านวิชาโปรดของฉันแล้วภูมิศาสตร์มาดูกันว่าแผนที่มีอะไรบ้างต้องวัดนิดหน่อยด้วยไม้บรรทัด เพื่อให้การทำการบ้านสนุกยิ่งขึ้นจะกินมันฝรั่งทอดไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันสุดยอดมาก เราสามารถเทมันฝรั่งทอดออกและก็แทนที่เข้าไปในนี้ เอาเข้าห้องเรียนได้ยูฮูนี่เวนส์เดย์ดูนี่สิ อะไรนะเสียงกรอบๆหรือไม่มีมาต่อดีกว่า แล้วเธอมีขนมไหม ฉันแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ อย่าเล่นลูกตา เจ๋ง กินมันฝรั่งทอดไหม เสียงดังอะไรกัน ลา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 ไม่มีอะไรสักหน่อย นี่คือกฎหลักของเลขาคณิตจำไว้นะ เอนิดอยากเห็นอะไรเจ๋งๆป่ะ โอ้ว้าวมันคือเยลลี่เหรอ
Okay.
ใช่เมื่อวานฉันกำลังตกแต่งเคสอันใหม่ และตัดสินใจติดเยลลี่มาด้วย สุดยอดแล้วเธอชอบรองเท้าสุดแกงของฉันไหมล่ะรองเท้าผ้าใบของฉันทำมาจากลูกกวาด
Nice.
ไม่เลวเลย ขอบคุณนะเวนสเดย์ อย่างที่เธอรู้ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นสายรุ้งเพราะงั้นฉันเลยรู้ว่าช็อกโกแลตสายรุ้งต้องเข้ากับรองเท้าใหม่ของฉันแน่นอน เหลือแค่ต้องเอามาติดเท่านั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน เอาเข้าห้องเรียนได้ด้วย นี่มันสุดยอดไปเลยและสนุกมากด้วย น่าสงสัย นี่ทำอะไรกันนะ พวกเธอถูกจับได้แล้วใส่กล่องมาให้หมดเลย โอ้ให้ตายแย่ที่สุด จะไม่มีขนมในชั้นเรียนอีกต่อไป อย่าง